อีกหนึ่งท่านเหมือนกันที่พูดเรื่องนี้ คุณสนธิคชรัตน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อม ท่านก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ ไล่เลียงเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม 5 ข้อนะคะเอาข้อแรก ท่านก็เล่าก่อนเลยว่า มันเกิดระเบิดขึ้นที่ถังเก็บสารไพโรไลซิสแก๊สโซลีน ของบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัด ในท่าเรือนิคม อุตสาหกรรมมาบตาพุดอันนี้คือข้อแรก ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุนี้ขึ้นอ่ะข้อ 2 ค่ะ ควันดำและไอระเหยของสารไพโรไลซิสแก๊สโซลีน มันจะลอยอยู่ในอากาศค่อนข้างจะต่ำ มันก็เลยเกิดอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างมาก จึงทำให้เกิดอาการแสบตา แสบจมูก แสบผิวหนัง คือมันไม่ได้ลอยอยู่บนชั้นอากาศสูงๆอะค่ะ
ครับ
มันลอยชั้นอากาศต่ำๆ มันจะเป็นอันตรายต่อปอด และเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจทำให้เรามีอาการปวดศีรษะทำลายระบบสมองส่วนกลาง ประสาทส่วนกลาง ทำลายเม็ดเลือดแดง และอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย ก็เลยต้องอพยพ แต่ว่าทางอาจารย์สนธิเนี่ย แตกต่างจากอาจารย์ออสนิดนึงนะ
ครับ
อาจารย์ออสบอก 1 กิโล
ฮะ
อาจารย์สนธิบอก 3 กิโล
โอ้โห3 กิโล1 กิโลแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่า <clears throat> มีการอพยพเนี่ยออกไป คือเรียกว่าจุดปลอดภัยอ่ะ เกินกว่าที่จะอันตรายได้เพราะว่า เท่าที่ฟังกองทัพเรืออธิบายเนี่ยแรกนี่อพยพไปถึงนู่นเลย ไปในจุดของศาลากลางและตอนหลังก็ขยับมาที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ในถือว่า จุดปลอดภัย นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดในส่วนนี้เนี่ยมีในเรื่องของวัตถุไวไฟเนี่ยสูงคือเป็นสารวัตถุไวไฟสูงมากและมีปริมาณที่มาก นะจะสังเกตว่าเกิดเหตุในครั้งนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องรู้เลยว่าถ้าไม่รีบควบคุมให้ทันเวลาเนี่ยมันจะมีปัญหาใหญ่มากเพราะว่ามันจะระเบิดทีละถังละถังและขยายวงไม่หยุดแล้วอาจจะเข้าไปถึง ชุมชนที่อยู่โดยรอบที่เกิดเหตุ
ค่ะ สังเกตเห็นนะคะว่าการดับเพลิงครั้งนี้ ทางอาจารย์สนธิก็เขียนไว้เหมือนกันบอกว่าจะเป็นเรื่องของการดับโดยใช้โฟมฉีดเหมือนที่ท่านผู้ว่าอธิบายไป
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้น้ำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาน้ำนะแบบฉีดแบบชนิดที่เหมือนเราไปเจอเพลิงไหม้ปกติอะแล้วเราฉีดเป็นลำพ่นเข้าไปเลยนะ ตรงๆเลยรับรองปัญหาเกิดหนักกว่าเดิม
อืม
แล้วตอนที่ต้องไปปฏิบัติการในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาจากพื้นที่แล้ว คุณต้องล้างหน้าล้างตาและผิวหนังอย่างน้อย 15 นาทีนะคะไม่ใช่ว่าเสร็จจากออกจากพื้นที่แล้วอาบน้ำถูสบู่รอบเดียวจบเลยนะ
อืม
ไม่ได้ต้อง 15 นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะฮะสำหรับขั้นพื้นฐานเลยถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ยใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูก
ค่ะ
อันนี้คือเบื้องต้นเลยไม่ว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเกิดอะไรเนี่ยใช้ผ้าชุบน้ำเปียกปิดจมูกครับ
อันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้
ครับ
แล้วเป็นเหตุที่ คือมันจะว่าไปว่าอาจจะประมาทหรือเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเรื่องของอะไรอันนี้เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เขาสืบสวนกัน
คือครั้งนี้ต้องตรวจละเอียดละเพราะเพิ่งเกิดเมื่อปี64ปี 64เสียชีวิต3คน
ค่ะ ค่ะและครั้งนี้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยว่าวันพรุ่งนี้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมลงพื้นที่ไปแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมีข้อสั่งการใดๆเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ท่านทำงานหนักเหลือเกิน
ฮะ
นะหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเสมอๆเลย
ครับหนักมากฮะเพราะว่ารายวันเลยฮะที่ระยองนี่ก็คราวที่แล้วก็ไหม้ กากสารเคมี
บ้านค่าย
อันนี้ก็มาตาพุธ
อันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ